สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมือวันที่หกเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะแอดผ้า ไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ 38นะคะพี่น้องคะหลังจากอ่าคลิปแรกนะคะปูมาวางแนวทางลางนะคะมื้อนี้ ปูเรามีชุดบนมาฝากนะคะแล้วก็ปูเราก็จับคู่บนให้เม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ 38ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะผู้ค้าการราชการนะคะ
เออเจริญพร
มาถามอีกคือเก่าค่ะผู้มื้อนี้ค่ะ
<laughs>
อันเมื่อวานนี่จังไหนลูกลูกสาวถือเล่าวบ่คะปู่ได้เล่าวบ่คะ
เอามือได้มันออกอ่ะ
อ่ามื้ออื่นค่ะปู่
โอ้บ่ได้ท่านถามมันมันถืออยู่แล้ว
โอ้ถืออยู่ติค่ะปู่
<laughs> มันถืออยู่มันนั้นถือเก้าหนึ่งจ้อมมันนั่น
ค่ะ
ถือเก้าหนึ่งบ่ได้ถามมันท่านถามมัน
โอ้ โอ้มื้อนี้ขาหน่อยโทรมาหาของปู่นี่ล่ะค่ะถามแนวทางของปู่นี่ล่ะค่ะปู่
โอ้
ค่ะ
<laughs> เลขเลขเลขล่างกันหนึ่งไทยแล้วมันเนี่ย
ค่ะปู่
หก หกหนึ่งหาหนึ่งเก้าหนึ่งไปสั่นแหละ
เออค่ะปู่
เลขล่างมาไทยเด้อหนึ่ง
ค่ะ
เลขบนนี้ ลักทิพหา
หลักสิบห้าค่ะ
ก็ห้าเก้านี่แหละ
ห้าเก้าวัติค่ะปู่
เออ เลข
คู่ คู่หางเดียวดีค่ะปู่
อ่ามีแล้วปูได้ตัวนี้แล้วตัว <laughs> มาขาเก่านี่แหละ
ค่ะ
ลักหาลักทิพ
หาอยู่หลักสิบวัติค่ะปู่
แม่นละหาลักทิพ
ค่ะ
เลขเลขล่างเนี่ยเลขล่างบ่มีแปดเด้อ
โอ้ค่ะ
งวดที่เก้าสิบเอ็ดแล้ว
อันเลขดับนี่บ่ค่ะปู่
แม่นแหละ
อันดับ อัน อ่าล่างนี่ดับทั้งสองหลักเลยติค่ะปู่แปด
ลักทิพลักทิพด้วยหางวะเนี่ย
ค่ะ
บางหันบางหันกับแปด
ค่ะ
ผู้ไปซื้อแปดเก้าอยู่หันแปดเก้ากับสี่เก้า
ค่ะ
<laughs> มันว่าแปดแปดด้วย โอ้ยเสียดายแห้งเลย
<laughs> ปู่คะอันดับหลักสิบอันตัวใดนะคะ ละ
ลักทิพลักทิพตัวเดียวมันหาแล้วงวดนี้เรียกบน เรียกลักหน่วยล่างกันหนึ่งตัวเดียว
บ่อันอันเลขดับเลยไหมคะปู่
โอ้ เรียกรับตัวเดียวเท่านั้นแล้ว
อันดับหลักสิบล่างแม่นบ่คะปู่
แมน
ตัวใดนะคะ
บ่ทันผิดจักเทียเด้ ลักทิพมัน บ่ทันผิดจักงวดเลย
ค่ะ
หลักสิบล่างมันแปดบ่มีว่าหันสามบ่มีปู
โอ้ หลักสิบล่างแปดบ่มีนะคะ
เออนั่นแหละ
ค่ะ
หลักหน่วยมันหนึ่งหลักหน่วยล่าง
เออหลักหน่วยล่างหนึ่งค่ะปู่
เออมันมันก็ถือศูนย์หกแล้วอยู่รถบ้านก็ได้
เออหมานเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์หกไทยมันก็ถือศูนย์หกปูออกจะหนึ่งหก
ค่ะ ค่ะปู่ <laughs>
ห้าตัว ห้าตัวล่างนี่ก็ มันถ้าเปลี่ยนเสียเด้อห้าตัวล่าง
ค่ะ
ห้าตัวล่างได้ตัวเก่า
ค่ะ ตัวไหนคะปู่
ว่าห้าห้าตัวมาสองตัวล่าง
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองห้าหกคือเก่า
ศูนย์หนึ่งสองห้าหกค่ะ
นั่นแล้วผู้เก่าใช้ หนึ่งตัวเดียวแล้วอยู่หัน
ค่ะ
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
ค่ะ
ผู้เอาเบิดแล้วเนี่ย <laughs> มันถือว่าเท่าเนาะ
<laughs> ค่ะ
ห้าหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วนี่เท่านี้แล้ว
โอ้ ปู่เอาหมดเลยเนาะค่ะเนาะ
เออว่าหันก็ดีเด้มันออกแปดห้ากันนี่เด้ สามสี่ห้าแปดเก้ามันก็ออกแปดห้า
ค่ะ
โอ้ถึงหลายเลยถึงเงา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้างวดนี้แหละ
อืม ค่ะ โอ้ค่ะปู่
บ่ท่านปิดเจ็ดงวด
ค่ะ
ได้ตัวเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหก
ค่ะ
ผู้เขาดึงลำงวยแล้วฮะ
ค่ะ
เอาหนึ่งลำงวยว่าหันผู้เขาหกลำงวยผู้ก็ถือแต่หนึ่งหก
<laughs> ค่ะปู่
<laughs> ยี่รถก็ยี่รถก็ ศูนย์หกหนึ่งหกนั่นแหละว่าหันก็ได้
อืมค่ะปู่
มันก็ถือศูนย์หก
ค่ะ
ผู้ชื่อผู้ชื่อสองโจมาหันหนึ่งหกสองหก
ค่ะ
<laughs> เลขล่างไว้ผู้บ่ได้เอาศูนย์
ค่ะ ค่ะปู่
<laughs> วันนี้เอาเบิ้ลเหลือหาตัวเนี่ย
ค่ะ อันปู่มันล่างนี่ปู่จับตัวใดแน่ก็คะหาตัวนี่
ปูนับแต่แปดแต่ปูบ่เอาแปดเท่าไหร่
โอ้ค่ะปู่ ปู่จับอัน
ลัก
หกหนึ่งหัน
ลักลักทิพลักทิพล่างนี่โอ้ลักทิพบนนี่ก็ถือดีแล้วลักทิพล่าง โอ้ลักทิพบนนี่
ค่ะ ค่ะ
ห้า ไปหันกับแปด
ค่ะ
ถือดีอยู่
อืม ค่ะปู่
ห้าบาทนี้ห้าลักทิพมันน่ะปูเอาใช้ห้าเก้าแล้วตัวนับมันน่ะ
ค่ะ ค่ะปู่
ห้าเก้า
ค่ะ
อีกละเลขบนว่าห้าห้าเก้า
ค่ะปู่ ค่ะ
อ่านี่ <laughs> อื่นสิถามให้ดอกอื่นน่ะ
อะไรนะคะปู่อ๋อโอ้ได้ได้ได้ค่ะปู่ค่ะเดี๋ยวกันหน่อย
เลข เลขเล่าเลขเล่าว่าที่ถามให้ดอกอื่นถามมันดอก
ได้ได้ จ้าจ้าปู่เดี๋ยวมื้ออื่นเขาหน่อยโทรมาหาปู่อีกเทื่อนึงนะคะ
เออเอาเอาเจริญพรแน่โชคดี
ค่ะ ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ 38นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะปู่เราก็มีชุดบนมาฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ปู่เรามาวางแนวทางแล้วคลิปนึงนะคะมื้อนี้ปู่เรามีชุดบนมาฝากนะคะบนนะคะหลักสิบนะคะบนหลักสิบห้านะคะพี่น้องมื้อนี้ปู่เราจับคู่ให้หาเก้าเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะลางนะคะ ลางปู่บอกว่าถ้าผู้ใดซื้อบ่ติดอัน หลักหน่วยหนึ่งเนี่ย จังได้ก็บ่ได้เงิน งวดที่ผ่านมาปู่เราก็วางสิล่ะพี่น้องผู้ใดซื้อ ลางบ่ติดหกหลักหน่วยนี่บ่ได้เงินว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะกะอีหลีนะคะเขามาเป็นอ่าศูนย์หกนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ปู่เราจับคู่ให้หนึ่งหกนะคะพี่น้องคะ บัดนี้สุดล่างนะคะสุดล่างค่ะมีศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้าโตมาสองตัวล่างอันนี้เดินเดินดีเดินยาวนะคะปูละวาค่ะพี่น้องคะห้าโตมาสองตัวล่างค่ะมีศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หกนะคะดับหลักสิบ ล่างค่ะดับแปดนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอด้วยพี่น้องสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะแนวทางจากปูสามแปดนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากปูสามแปดนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปูสามแปดค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปูสามแปดนะคะแรกนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะแอร์กสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ